สวัสดีครับผม เนื่องจากมีคนขอเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าอยากจะฟังประวัติของเจ้าตัวนี้ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องยกเจ้าตัวนี้ขึ้นมาทำให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับผม กับเจ้ามอนสเตอร์สีขาวโพลนที่อาศัยอยู่ในถ้ำตัวนี้ และก็ยังคงเป็นมอนสเตอร์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหนังสือการ์ตูนของ Monster Hunter อีกด้วย แต่ไอหนังสือการ์ตูนที่ว่าเนี่ยมันเป็นแนวไหนอันนี้ไปหาอ่านกันเอาเองนะครับผม ใช่แล้วครับผมมอนสเตอร์ที่ว่านั้นก็คือฟูฟูหรือว่า Khezu นั่นเองนะครับ พร้อมกันหรือยังครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราตามไปฟังประวัติของมันกันเลยนะครับ ฟูฟูนั้นเป็นสายพันธุ์มังกรบินที่มีขนาดร่างกายที่สามารถเรียกได้ว่าค่อนข้างเล็กนะครับผม ซึ่งมันมักจะอาศัยอยู่ในถ้ำและมันก็จะชอบอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศเย็น และก็มีความมืดมิด เนื่องจากการวิวัฒนาการแบบพิเศษเพื่อปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ตัวของมันนั้นจะมีระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษที่ไม่สามารถพบเห็นได้ในสายพันธุ์มังกรบินอื่นๆอีกด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีผู้คนมากมายที่ให้ความสนใจในลักษณะและรูปร่างที่มีเอกลักษณ์ของมันเป็นอย่างมากนะครับผม มิน่าล่ะ มันถึงได้รับความนิยมในหนังสือการ์ตูนมากเจ้าตัวนี้ และนอกจากนี้มอนสเตอร์อย่างกีกีเนบราซึ่งอาศัยอยู่ในดินแดนเยือกแข็งของภูมิภาคล็อกแหลกเองนั้น ก็เป็นสายพันธุ์ที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับมัน อีกทั้งมันยังมีลักษณะคล้ายกันเป็นอย่างมาก ตัวของฟูฟูเองนั้นด้วยความที่มันอาศัยอยู่ตามถ้ำนะครับผม มันจึงบินได้ไม่ค่อยอิสระสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าเพื่อทดแทนความสามารถในการบินเนี่ย มันจึงมีกรงเล็บ แล้วก็มีหางแบบพิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติยึดติดกับผนังหรือว่าเพดานถ้ำได้ และเมื่อมันจะทำการย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเนี่ย มันก็มักจะใช้วิธีคลานไปรอบๆผนังและเพดานถ้ำเอานะครับผม โดยที่การเคลื่อนที่ของมันนั้นจะไม่มีเสียงเลย แม้แต่ฮันเตอร์ที่มีประสบการณ์สูงก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับผมที่จะรู้สึกถึงตัวมันได้ ซึ่งมีรายงานว่ามีการเจอมันเข้าใกล้เหนือหัวหรือว่าทางข้างหลังอย่างกระทันหันอีกด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกมันจะอาศัยอยู่ในเขตหนาวแล้วก็มีถ้ำมากมายอย่างเช่นแถบเทือกเขาฟูราฮิยาเป็นต้น แต่ในบางครั้งเนี่ยเมื่อถึงฤดูหนาวนะครับผมจะมีหิมะตกหนัก พวกมันบางตัวเนี่ยก็จะทำการย้ายไปอยู่ในถ้ำบริเวณป่าหรือว่าหนองน้ำด้วยเช่นกันนะครับ อีกทั้งยังมีการพบเห็นไม่กี่แห่งในภูมิภาคเชเรส ที่ไม่อนุญาตให้ล่าในเขตหนาวเย็นอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงนับได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างหายากมากเลยทีเดียว และด้วยความที่ว่ามันอาศัยอยู่ในที่มืดมาเป็นเวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วดวงตาของพวกมันเนี่ยจึงเกิดการวิวัฒนาการแบบถดถอย จนกระทั่งดวงตาของพวกมันเนี่ยหายไปโดยสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นแล้วอุปกรณ์ที่ส่องแสงอย่างพวกแฟลชบอมเนี่ยจึงไม่มีผลกับมัน เพราะเนื่องจากว่ามันมองไม่เห็นนะครับผม รูปร่างของมันนั้นแหละดูแล้วแปลกตาเนื่องจากการที่มันไม่มีเปลือกหรือว่าเกล็ดอยู่บนลำตัวเลย แต่มันจะมีผิวหนังสีขาวที่ปกคลุมไปด้วยเมือกแทนนะครับ ซึ่งสีขาวของตัวมันนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกตามากสำหรับมอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่ในความมืดที่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนลำตัวของพวกมันเนี่ยควรที่จะมีสีเข้มแทนสีขาวอย่างพวกมันนะครับผม ผิวหนังของพวกมันเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษและก็ยากที่จะนำมันไปใช้เป็นวัตถุดิบในการทำอาวุธนะครับยกเว้นว่าจะเป็นของที่มีคุณภาพสูงจริงๆและถึงแม้ว่าจะมีคุณภาพที่สูงพอที่จะนำมาทำเป็นอาวุธได้นะครับผมมันก็ลำบากและก็ยุ่งยากในการทำตั้งแต่ขั้นตอนตอนเริ่มต้นเลยทีเดียวดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นอาวุธของพวกมันเนี่ยเป็นการเย็บรวมติดกันนะครับผมแล้วก็ประกอบขึ้นมาใหม่โดยการใช้วิทยาการและขั้นตอนในการทำแบบพิเศษขึ้นมานั่นเอง ตัวของพวกเจ้าฟูฟูเนี่ยมันจะมีอวัยวะที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าแรงสูงได้จากภายในร่างกายนะครับ พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ยจะถูกปล่อยออกมาจากปากหรือว่าผ่านทางผิวหนังของมันเพื่อที่จะโจมตีศัตรูหรือว่าเหยื่อได้เมื่อถึงเวลามันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาเนี่ยมันจะทำการกางหางของมันแล้วก็ยึดติดไว้กับพื้นดินนะครับผมเพื่อที่จะใช้เป็นลักษณะเหมือนกับสายดินแต่ถ้าหากเป็นการชาร์จกระแสไฟในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาหางยึดติดกับพื้นก็ได้นะครับ พลังโจมตีจากกระแสไฟฟ้าของมันเนี่ยหากเปรียบเทียบกับรูปร่างของมันแล้วนะครับผมจะเรียกได้ว่ามีความรุนแรงมากเลยทีเดียวสำหรับฮันเตอร์ที่ใส่ชุดแพ้สายฟ้าเนี่ยถือเป็นของแสลงเลยนะครับเวลาที่ไปเจอกับมันสายฟ้าของมันเนี่ยเรียกได้เลยว่าแสบกว่าของคิรินอีกนะ และนอกจากว่ามันจะโจมตีด้วยกระแสไฟฟ้าได้แล้วนะครับมันสามารถที่จะร้องข่มขู่ศัตรูได้อีกด้วยถ้าหากใครที่เคยเล่นภาคแรกมาเนี่ยน่าจะรู้จักกับโคตรคอมโบของมันดีนะครับมันจะทำการร้อง2ครั้งติดแล้วตัวเราก็จะมึนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำการปล่อยไฟฟ้า3แฉกใส่เราจนกระทั่งติดอาการชาหลังจากนั้นมันก็จะทำการกระโดดทับเราเป็นอันเสร็จพิธีนะครับถ้าเกราะใครไม่แน่นจริงๆเนี่ยเตรียมตัวนอนแมวได้เลยซึ่งเสียงร้องของมันเนี่ยนอกจากจะดังไม่พอนะครับมันก็จะมีโทนเสียงแปลกๆที่มีความแหลมสูงจนทำให้ขนลุกได้อีกด้วยนะ คอของเจ้าฟูฟูเนี่ยมันสามารถที่จะยืดได้นะครับผมโดยใช้หลักการในการถอดข้อต่อนั่นเองและมันจะใช้ประโยชน์จากความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและก็ความยืดหยุ่นของผิวหนังนะครับ เมื่อมันเห็นสิ่งที่เป็นเหยื่อของมันเนี่ยมันจะขยับตัวไปตามเพดานหรือว่าผนังถ้ำเพื่อที่จะทำการเข้าใกล้เหยื่ออย่างเงียบเชียบและในทันทีที่ถึงระยะเนี่ยมันจะทำการยืดคอของมันไปกัดเหยื่อและค่อยๆกลืนเหยื่อลงไปทั้งตัว ซึ่งปากของเจ้าฟูฟูเนี่ยจะมีแรงดูดที่ดีเยี่ยมนะครับผมจึงทำให้เป็นเรื่องที่ยากมากหากที่จะทำการหนีออกจากปากของมันเพื่อเป็นการตอบโต้เนี่ยหากเหยื่อสามารถหลุดรอดออกไปได้มันจะทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าใส่เพื่อที่จะทำการหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรู นอกจากนี้แล้วเนี่ยน้ำลายของมันเนี่ยยังมีความเป็นกรดสูงมากมันจะทำการปล่อยน้ำลายของมันเนี่ยลงมาจากเพดานถ้ำโดยการใช้หางของมันดูดตัวเองติดไว้กับเพดานถ้ำแล้วจึงทำการปล่อยน้ำลายลงใส่หัวของเหยื่อแต่ถึงจะบอกว่าน้ำลายของมันเนี่ยมีความเป็นกรดนะครับแต่มันก็ไม่ได้มีความเป็นกรดสูงเหมือนกับน้ำลายของอีวิโจนะครับผม คอที่ยืดได้ดังใจของมันนั้นเนี่ยเมื่อพวกมันมีอายุมากขึ้นนะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อจะอ่อนแอลงเหมือนกับคนเรานี่แหละแล้วก็เริ่มที่จะหย่อนยานตามสภาพทำให้หัวของมันเนี่ยห้อยลงมานะครับในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถจับเหยื่อได้แล้วมันก็จะตายในที่สุด โดยทั่วไปแล้วเนี่ยฟูฟูนั้นมักจะไม่สนใจในซากสัตว์ที่ตายแล้วนะครับผมมีรายงานว่าเหยื่อของพวกมันเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยกลับได้มีการยืนยันว่ามันทำการกินซากด้วยซึ่งมาจากการที่มันกินเนื้อกับดักที่เหล่าฮันเตอร์ทำการวางเอาไว้นั่นเองดังนั้นเนี่ยเรื่องที่ว่ามันจะกินเฉพาะเหยื่อที่มีชีวิตอยู่นี้จึงถูกลบล้างออกไปนะครับ อย่างที่ได้บอกไปแล้วในตอนต้นนะครับว่าพวกมันเนี่ยมีวิวัฒนาการที่ถดถอยจนกระทั่งดวงตาของพวกมันเนี่ยหายไปอย่างสมบูรณ์นะครับจึงทำให้มันได้รับประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ดีเยี่ยมมาทดแทนการมองเห็นนั่นเองแต่เพราะด้วยความที่ว่ามันมีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยมนี่แหละอุปกรณ์อย่างพวกดังบอมจึงทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยหากสมาชิกคนใดคนหนึ่งมีกลิ่นตามตัวที่แรงแล้วเนี่ยมันจะพุ่งเป้าไปที่คนคนนั้นก่อนเป็นอย่างแรกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่จะออกล่าฟูฟูเหล่าฮันเตอร์จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำให้ดีๆนะครับผมไม่งั้นนี่โดนเล็งเป้าก่อนเลยอันนี้นอกเรื่องละ นอกจากนี้แล้วยังดูเหมือนว่ามันจะมีอวัยวะรับความรู้สึกพิเศษที่แตกต่างออกไปจากการดมกลิ่นหรือได้ยินที่มีการวิวัฒนาการมาเป็นอย่างดีว่ากันว่ามันสามารถที่จะใช้กระแสไฟฟ้าเพื่อที่จะทำการตรวจจับอุณหภูมิของสิ่งมีชีวิตได้นะครับผมโดยทฤษฎีเหล่านี้เนี่ยได้แพร่หลายไปยังนักวิจัยหลายๆคนแต่ก็ยังคงไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ เมื่อมันถูกโจมตีไปจนถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการยืนนิ่งไป 2-3 วิโดยที่ไม่มีการป้องกันตัวใดๆเลยนะครับผมนั่นก็อาจจะมาจากการที่ว่ามันเกิดความเหนื่อยล้าของร่างกายจนทำให้อวัยวะและประสาทสัมผัสอ่อนแอลงชั่วคราวนะครับหรือว่ามันกำลังง่วนอยู่กับการหาสถานที่พักอยู่ก็เป็นไปได้และก็ไม่ได้มีรายงานว่าพวกมันมีการแกล้งตายเหมือนกับเกเรียสดังนั้นแล้วจึงไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันถึงยืนนิ่งๆโดยที่ไม่มีการป้องกันตัวเลยแบบนั้นนะครับผม มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือพวกมันเนี่ยจะเป็นมอนสเตอร์แบบ2เพศในตัวเดียวกันนะครับมันจะทำการวางไข่โดยตรงลงบนเหยื่อที่ไม่สามารถขยับได้เนื่องจากถูกกระแสไฟฟ้าของมันช็อตเข้าเมื่อตัวอ่อนของมันฟักออกมาไอตัวอ่อนนี้เนี่ยจะถูกเรียกว่าฟูฟูเบบี้นะครับผม ซึ่งเจ้าพวกฟูฟูเบบี้เนี่ยมันจะทำการกินเนื้อและก็ของเหลวในร่างกายของเหยื่อจากภายในและค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นและเมื่อมันโตได้ถึงขนาดนึงเนี่ยมันจะทำการกระโดดออกมาจากร่างของเหยื่อแล้วก็ใช้เวลาในช่วงตัวอ่อนแบบนั้นบนพื้นดินนะครับ แต่ทว่าช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้ากับเจ้าพวกนี้จริงๆฟูฟูเบบี้นั้นน่ะกลับมีความต้องการในฐานะอาหารอันโอชะแล้วก็มีการซื้อขายในราคาที่ดีอีกด้วย จะว่าไปแล้วไอ้คนของโลก Monster Hunter นี่มันก็กินไม่เลือกจริงๆนะครับผม แต่ก็คงจะเหมือนกับคนเรานะครับที่ว่ากินพวกหอยทากอะไรพวกนี้นะ แต่ก็นับว่าโชคยังเข้าข้างพวกมันอยู่บ้างนะครับผมเนื่องจากพวกมันที่โตเต็มวัยแล้วเนี่ยเนื้อของพวกมันไม่ว่าจะปรุงด้วยวิธีใดก็ตามกลับไม่เหมาะที่จะนำมาทำเป็นอาหารได้เลยแต่ความโชคร้ายของพวกมันยังไม่จบนะครับเนื่องจากของเหลวในร่างกายของพวกมันเนี่ยกลับมีสรรพคุณทางยาซึ่งสามารถที่จะใช้ในการผสมสารเคมีได้ และนอกจากนั้นเนี่ยพวกมันยังมีศัตรูตามธรรมชาติอย่างเนสกิล่าสายพันธุ์ย่อยนะครับที่เพิ่งจะถูกค้นพบได้ไม่นานมานี้โดยที่ร่างกายของเจ้าพวกเนสกีล่าเนี่ยจะถูกปกคลุมไปด้วยหนังของฟูฟูนั่นเองซึ่งก็คาดว่าน่าจะจับฟูฟูมาเป็นเหยื่อนะครับ แล้วก็มีอีกทฤษฎีที่ออกมาบอกว่าการที่เจ้าเนลสกีล่าสายพันธุ์ย่อยเนี่ยมันเอาหนังของฟูฟูมาหุ้มนะครับเป็นเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะเกิดภาวะขาดน้ำในร่างกายมันจึงทำการเอาหนังของฟูฟูมาคลุมเอาไว้เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของมันมีความชุ่มชื่นนั่นเองนะครับผม เจ้าฟูฟูเนี่ยไม่มีฉายาชื่อเรียกอย่างเป็นทางการจากสมาคมฮันเตอร์นะครับแต่ว่าจะมีทางผู้เล่นเนี่ยทำการเรียกพวกมันว่าเงาสีขาวตามชื่อของ quest แทนนะครับซึ่งก็จะเป็นเช่นเดียวกับเจ้าตัวที่เป็นสายพันธุ์ย่อยของฟูฟูนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยจะถูกเรียกว่าเงาสีแดง สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมลองเปลี่ยนสไตล์ในการพูดดูนะครับผมจะได้ไม่ฟังดูวิชาการจนเกินไปถ้าชอบการพูดแบบไหนมากกว่ากันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ สำหรับประวัติของเจ้าฟูฟูหรือว่า Khezu เนี่ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนถูกใจกันหรือเปล่าถ้าหากถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับและผมเองก็มีเพจ Facebook นะครับผมสามารถตามเข้าไปกดถูกใจกันได้นะสำหรับ Monster Ecology ตัวถัดไปนั้นอยากจะให้เป็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ